สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมครับ นี่เอาต้นปลามาจินมาเที่ยวนะครับมีโอกาสได้ออกไปอีกครั้งนะครับวันนี้เราไปที่แก่งกระจานครับผม อันนี้เป็นหมายจะไปหมายลุงต้องนะครับ ก็ถึงแล้วนะหมายต้องครับผม ต้องแก่งกระจานนะ ปลาตัวแรกนะครับผมทีมงานของเรา นาโอครับนาโอ ครับผม เอฟ สิบหก อ่าไซโลเลย โอ้ ผมสู้ครับผมกันนะครับผมเฉยๆ สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้เอาตกปลามาจินมาเที่ยวนะครับมีโอกาสได้ออกหมายอีกครั้งนะครับวันนี้เราไปที่แก่งกระจานครับผม อันนี้เป็นหมายจะไปหมายลุงต้องนะครับ หมายลุงต้องแก่งกระจานนะครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เราก็ไปพักผ่อนนะครับผมเน้นพักผ่อนเน้นกางเต็นท์พักผ่อนนะครับ ปลาได้ไม่ได้ ของในน้ำนะครับผม ไปรอชมที่คลิปกันเลยนะครับไปกันเลยนะครับผม Let's go นี่เป็นสะพานพระรามสามนะครับผม มุ่งหน้าไปพระรามสอง สมุทรสาคร ดูหมอกครับทุกคนหมอก บนเขานะครับ เขาหนองจะป้องนะครับเขา หมอกน่าจะฝนตกเมื่อคืนนะหมอกเต็มเลย มืดตึ๊บ ปรับตรงนี้ หมอกมืดมัวเลย หมอกลำไรลำไร นะครับมาทางเดียวกันนะครับ
เลี้ยวซ้าย
วัดแม่ขเมยนะครับเลี้ยวซ้ายมาทางเดียวกับไตบิ๊ก ไล่ทิเก็ตหัวแหลมแชมปิ้ง หมายตะเอนะครับ มาทางเดียวกันเลยนะครับ เราก็จะไปหมาย ลุงต้อง
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
ถึงแล้วนะครับหมายลุงต้องครับผม หมายลุงต้องแก่งกระจานนะครับ อันนั้นจะเป็นหมายสามนะครับหมายหนึ่งอยู่โน่นนะครับ วันนี้เราอยู่หมายสอง หมายสองนะครับน้ำมันขึ้นนะครับน้ำขึ้น น่าจะมีสามหมายนะครับผม มีสามหมาย อ่ามาครับ นาโอนะครับ พร้อมแล้วมาลงไม้แรกกันเลยครับผม มารอลุ้นกันไปยาวๆด้วยกันครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่ๆนะนะเพื่อนๆมิตรรักนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้อ๋องตกปลาพาจินพาเที่ยวนะครับ มีโอกาส ได้ออกหมายนะครับ วันนี้มาแก่งกระจานครับ หมายลุงต้องนะครับ ค่าหมายก็หมายละสองร้อยบาทนะครับ หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับผม สองร้อยบาท ก็มารอชมกันนะครับ ก็หมายสวยครับน้ำขึ้น แต่อุปสรรคทางหญ้าทางอะไรเยอะมาก ติดหญ้าติดอะไรนะครับ ได้ตัวยากนะครับ มีกินไปหลายตัวแล้วนะครับ แต่มันหลุด มันติดหญ้าแล้วมันก็หลุดไป นะครับผมก็มารอชมรอลุ้นกันต่อไปให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผมก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจ ให้ช่องอ๋องตกปลาพาจินพาเที่ยวได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆสาระดีๆหาหมายดีๆแนะนำมาฝากกันนะครับสำหรับ พิกัดหมายนะครับก็ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับหมายลุงต้องนะครับ ก็เลยไต่บิ๊ก เลยหัวแหลมเลยไล่พิเกต เลย หมายไต่ยันมานะครับ แล้วก็ก็จะเป็นหมายลุงต้องนะครับ มีอยู่สามหมายนะครับ แต่ ต้องโทรมาจองนะครับสำหรับเบอร์โทรกับรายละเอียดจะขึ้นไว้ให้นะครับผม หมายลุงต้องแก่งกระจานครับผม ชมกันไปยาวๆครับ ดูบรรยากาศสภาพหมายนะครับผม มีอยู่สามหมาย ครับผม ห้องนอนห้องน้ำก็อยู่ข้างบนนะครับ กระมังกระมัง ว่าใส่ซักไหม อืมทำไม เดี๋ยวสิ โอ้เกี่ยวหญ้าอยู่หลุดไปแล้วครับทุกคน ติดหญ้า ปลาตัวแรกนะครับผมทีมงานของเรา นาโอครับนาโอ ครับผม เอฟ สิบหก
ครับผม
อ่าไซโลเลย โอ้ไข่เต็มท้องแล้วนี่
น้ำฝนนะครับ
เอาปลดปลดโซปลาหน่อยโอ้ เออ กดกดคังกดคัง ใส่ตะขอเดียวเดี๋ยว
ขอดีครับ โอเค
อ่า อุบอิบอุบอิบเลยครับ
โอเคครับผม
เนี่ยมาแล้ว อ่าปรากฏยักษ์ กระมังกระมัง ชมทุ่งดอกสโหนกันนะครับผมสวยๆครับผม นะ ทุ่งดอกสโหน สวยๆเหลืองอลามเลยนะครับ ส่วนปลาไม่กินนะครับปลาไม่เข้าปลากระมงกระมังก็ไม่มี ไม่มีสักปลาเลยนะครับ ไม่เข้า ตะพวงตะเพียนก็ไม่มี เงียบกิ๊บเลยครับ ที่จริงอ่ะหมายมันอยู่ตรงนู้นนะครับทีนี้น้ำมันท่วมขึ้นมา น้ำมันท่วมขึ้นมาหญ้ามันท่วมหญ้าตรงนี้ด้วยที่จริงเราต้องไปตกตรงนู้นนะครับ น้ำมันขึ้นมาเยอะเกิน เขาเคยขยับทุ่นออกมายังไม่ได้ปลาเลยนะครับวันนี้ ได้กระมังน้อยมาสองตัว ตีเหยื่อปลอมก็ไม่กิน โอเคครับชมกันไปยาวๆสำหรับที่นี่นะครับไม่มีของขายนะครับ น้ำคงน้ำแข็งของขายไม่มีนะครับกับพงกับข้าวไม่มีต้องเตรียมมาเองนะครับ เป็นหมายอยู่ กลางหุบเขาเลย ไม่มีอะไรขายนะครับเตรียมมาเองนะครับ โอเคครับหมายลุงต้องนะครับผมอ่ะเจ้าของคุยกับเจ้าของกันหน่อยครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับนี่ครับลุงต้องครับผม ครับค่าหมายเท่าไหร่ครับลุงต้องครับ
ค่าบริการคนละสองร้อยบาทสองคนขึ้นไปเหมาเลยครับเป็นสี่ร้อยบาทครับต่อวันต่อหนึ่งวันนะครับผม
ครับผม
ต่อหนึ่งวันต่อหนึ่งหมายครับผม สามารถสามารถเข้าหมายได้ตั้งแต่หกโมงเย็น
อ่า
ก่อนวันที่จองออกหกโมงเย็นของวันที่จองครับผมหรือว่าเช้ากับเย็นก็คิดเป็นหนึ่งวัน
อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับหรือว่าหรือว่ามาเช้ากับเย็นพี่บางทีเช้ากับเย็นก็คิดเป็นหนึ่งวันเหมือนกัน
ครับผม อ๋อครับผม หัวละสองร้อยบาท
โหแล้ว
เฉพาะคนที่ตก
มันก็คือเป็นเหมาเลยพี่ถ้าถ้ามาคนเดียวอะคือคิดสองร้อยบาท
ครับ ครับ
แต่ถ้ามาสองคนขึ้นไปก็คือเหมาเลยพี่ตีเหมาไปเลย
อืมครับผม
สองคนขึ้นไปเหมาไปเลยเป็นสี่ร้อยบาทครับ
ครับผม
ห้าคนสิบคนก็แค่แค่
สี่ร้อย
สี่ร้อยจ้ะ
ต่อหมาย
ครับผมต่อหมายต่อหนึ่งวัน
โอเค แล้วก็มีอะไรขายไหมครับมีข้าวมีอะไรขายไหมที่นี่
มีเป็นพวกข้าวกล่องครับผมพวกกะเพราอันนี้แบบง่ายๆครับอาหารกล่องครับข้าวกล่อง
ครับผม อาหารกล่องมีนะครับสั่งเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าหกสามหกแปดสี่ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
อ่าขออีกรอบครับ
ศูนย์เก้าหกสามหกแปดสี่ศูนย์แปดเจ็ดจ้ะ
ครับผมนี่ครับเบอร์โทรของลุงต้องนะครับมีกี่หมายครับผม
ครับ ตอนนี้มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่ห้าหมายมีชายฝั่งสองหมายแล้วก็มีจันจุดีสามหมาย
มีห้าหมาย ครับผม
ครับผมตอนนี้
ตามนี้นะครับผมก็ใครที่มาก็โทรมาจองได้ก่อนกี่วันครับ
โทรมาจองล่วงหน้าก่อนสักมันจะเป็นเป็นช่วงถ้าเป็นเทศกาลก็บางทีเป็นเดือนก็ <laughs> มันแล้วแต่ครับผมแต่ถ้าวันธรรมดาทั่วไปก็สักอาทิตย์หนึ่งลองโทรมาถามดูได้ครับ
ก็ไม่ว่าง คือช่วงปลาเข้า ครับผม ครับอ่าลองมาดูนะครับลองมาวัดดวงดู แล้วแต่ฝีมือใครนะครับของในน้ำนะครับของในน้ำ ใครดีใครได้ ไม่ได้ก็ถือว่ามาพักผ่อนนะครับบรรยากาศดีนะครับผม ที่จอดรถอ่ากางเต็นท์ได้หลายหลายหลังนะครับ ห้องนอนห้องน้ำมีพร้อมนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผม เดี๋ยว หลุดไปเนาะ ละมังคตามีหลุดเลย อุ้ย กระมัง ตั้งอ่อยเหยื่อให้นะครับนี่ใครมาเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ย ได้ตัวแน่นอน เออลุงเขากำลังอ่อยให้นะครับเนี่ย ฝนตกแล้วนะครับทุกคนฝนตกอย่างแรงนะครับผม ถ้ามาแก่งกระจานฝนไม่ตกไม่ใช่นะครับ ฝนตกแล้ว ส่วนเราก็นั่งอยู่ใต้ไฟชีตนี้นะครับ ฝนตกครับฝนตกนะ เราก็นั่งหลบฝนอยู่ใต้ไฟชีตนี้นะครับ บรรยากาศดีๆนะครับผม เย็นสดชื่น ส่วนปลาก็ไม่กินนะครับ ไม่ได้ตัวเลยวันนี้ โอเคครับผม ครับผมก็ ฝนตกลินๆนะครับปลามันไม่กินเราก็นอน พักผ่อน เข้าแรงนะครับผม ปลาไม่กินนอนแล้วครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ อาบน้ำเรียบร้อยครับผม นอนนะเด้อบ๊ายบาย สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะครับหมายลุงต้องนะครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับผมหกโมงนะครับผม มีหมอกอยู่นะครับสันเขา นี่ครับปุกปุยมีหน่อยนึง คืนฝนตก ลินลินทั้งคืนนะครับผม กลับมารอชมรอลุ้นกันต่อ สายๆเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ อะไรปลาอะไร หลุดไปแล้ว หลุดนะครับ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ไซโลช่อนใหญ่ไซโล ท่อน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  ท่อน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  อุ้ยดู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  เจียนนะ โอ้โหใส่สีแดงเลย
สีแดงแรงฤทธิ์
ขึ้นแล้วนะครับทุกคนสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ โอ้ย ทำนี่นะ นี่นะ คันโก่ง บรรยากาศสภาพห้องน้ำนะครับก็ประมาณนี้ครับผม ห้องน้ำก็แก้ขัดได้นะครับ ส่วนห้องอาบน้ำก็นี่ ครับผม นี่ห้องอาบน้ำเป็น เอาดอ ครับผม นี่ครับห้องน้ำ แก้ขัดได้ระดับหนึ่งนะครับ <coughs> ห้องน้ำ นี่ก็ข้าวต้มหมูร้อนๆนะครับผมมาทานข้าวด้วยกันครับผมลองท้อง ผลประกอบการกันนะครับวันนี้ ครับผม ช่อนใหญ่หนึ่งตัวครับ นะมัน โอ้ ครับผม ช่อนช่อน ช่อนหนึ่งตัว ตัวใหญ่ๆ โอเคครับ ครับ ตกปลาวันนี้ที่ อ่า หมายลุงต้องนะครับผม ปลาก็ไม่ค่อยเข้านะครับผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ ก็ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวนะครับปักเบ็ด ปักเบ็ดเฉียดมา ได้มาหนึ่งตัว ก็พอได้ทำกับข้าวแต่ก็สนุกครับบรรยากาศดีครับผม ใครที่จะมาก็ มาได้เลยนะครับผม ค่าหมายคนละสองร้อยบาทนะครับ คนละสองร้อยบาทก็ มาลองดูนะครับ เผื่อใครมีฝีมือ ส่วนเราก็ได้เท่าที่เห็นนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ต้อง อำลาพาจากกันแล้วนะครับกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้มือกันใหม่แต่ไม่รู้จะเป็นหมายไหนนะครับ ออกหมายดีๆเดี๋ยวแนะนำบรรยากาศดีๆหมายดีๆมา ให้พี่ๆนะนะทุกคนได้ ได้ตามไปนะครับ เป็น guideline เป็นแนวทางให้นานาทุกท่านได้ตาม ไปลองตกดูนะครับ พร้อมรายละเอียดครับผม ก็ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย